สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเจาะลึกข้อมูลที่เราคัดสรรมาเป็นพิเศษ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจหลายชิ้นเลยครับ เกี่ยวกับตัวเลขการเงิน 2 ตัว ที่นักลงทุนมือใหม่น่าจะเคยได้ยินบ่อยๆ แต่ก็อาจจะยังงงๆอยู่นะครับ คือ DE ratio กับ PBV ratio ครับ
ใช่ค่ะ ตัวเลขพวกนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นภาษาของการลงทุนนะคะ ซึ่งถ้าเราเข้าใจก็จะช่วยให้เห็นภาพรวมทั้งสุขภาพการเงิน แล้วก็การประเมินมูลค่าหุ้นเบื้องต้นได้ชัดเจนขึ้น วันนี้เราก็จะมาลองแกะดูข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ที่เรามีกันนะคะ เพื่อให้เห็นว่า DE กับ PBV เนี่ยมันบอกอะไรเราได้บ้าง โดยเฉพาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มศึกษาเรื่องลงทุนในหุ้นค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย ภารกิจวันนี้คือทำความเข้าใจเจ้า 2 ตัวนี้แบบง่ายๆ ไม่ซับซ้อนนะครับ พร้อมตัวอย่างจากแหล่งข้อมูลที่เรามี มาดูกันว่ามันสำคัญยังไง แล้วนักลงทุนมือใหม่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงบ้าง เริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยนะครับ DE ratio หรืออัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้น ตามข้อมูลที่เราดูมาเนี่ย ว่ากันง่าย ๆ คือ มันวัดว่าบริษัทใช้เงินกู้เยอะแค่ไหน เทียบกับเงินทุนของเจ้าของเอง
ค่ะ
หรือพูดง่ายๆก็คือทุก 1 บาทที่เจ้าของลงไปเนี่ย บริษัทไปกู้มาเพิ่มกี่บาทประมาณนั้นครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งการจะเข้าใจ DE เนี่ย เราต้องรู้จักส่วนประกอบมันก่อนนะคะ คือมีหนี้สินหรือ debt กับส่วนของผู้ถือหุ้นหรือ equity ทีนี้คำว่าหนี้สินเนี่ยมีประเด็นน่าสนใจนะคะ แหล่งข้อมูลอย่าง Liberator เขาชี้ว่าเรามองได้ 2 แบบ แบบแรกก็คือดูหนี้สินรวมทั้งหมดเลย อันนี้ก็ตรงไปตรงมาค่ะ แต่อีกแบบหนึ่งที่น่าสนใจ คือดูเฉพาะหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยค่ะ เช่น พวกเงินกู้จากธนาคาร หรือหุ้นกู้อะไรแบบนี้ การมองแบบนี้มันอาจจะสะท้อนความเสี่ยงทางการเงินได้ตรงจุดกว่านะคะ เพราะหนี้บางอย่างอย่างเจ้าหนี้การค้า โดยเฉพาะในธุรกิจค้าปลีกอย่าง CPALL ที่มีตัวอย่างในข้อมูลเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของการทำธุรกิจปกติ มันมักจะไม่มีดอกเบี้ยนะคะ
อ๋อ ครับ
ถ้าเราเอามารวมคำนวณ DE หมดเลยเนี่ย ค่ามันอาจจะดูสูงกว่าความเป็นจริง ทำให้เราอาจจะเข้าใจผิดเรื่องความเสี่ยงจากหนี้จริง ๆ ได้ค่ะ ส่วนส่วนของผู้ถือหุ้นหรือ Equity ก็คือเงินทุนที่เป็นของเจ้าของกิจการจริง ๆ ค่ะ คิดง่ายๆก็คือ เอาสินทรัพย์ทั้งหมด ลบด้วยหนี้สินทั้งหมด หาดูได้ในงบดุลหรืองบแสดงฐานะการเงินค่ะ
เข้าใจเลยครับเรื่องประเภทหนี้สิน ทีนี้สูตรคำนวณก็ตรงไปตรงมานะครับ DE ratio เท่ากับหนี้สินรวม หารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้นรวม มีตัวอย่างจากทั้งลงทุนแมนแล้วก็ Liberator สมมติบริษัทมีหนี้ 300 ล้าน ส่วนของผู้ถือหุ้น 200 ล้าน DE ก็จะเป็น 300 หาร 200
ค่ะ
ก็คือ 1.5 เท่า ซึ่งความหมายก็คือ บริษัทมีหนี้สิน 1.5 บาทสำหรับทุกๆ 1 บาทที่เป็นทุนของเจ้าของ
ใช่ค่ะ ทีนี้ค่า 1.5 เท่า มันดีหรือไม่ดีล่ะคะ ข้อมูลจาก Liberator แล้วก็จากคณะบัญชีเนี่ยเขาก็อธิบายความหมายไว้ประมาณนี้นะคะ ถ้า DE น้อยกว่า 1 คือหนี้น้อยกว่าทุน บริษัทใช้เงินตัวเองเป็นหลัก ความเสี่ยงทางการเงินก็อาจจะต่ำหน่อย ถ้า DE เท่ากับ 1 ก็คือมีหนี้กับทุนเท่ากันพอดี แต่ถ้า DE มากกว่า 1 อันนี้แสดงว่าบริษัทพึ่งเงินกู้มากกว่าเงินทุนตัวเอง ซึ่งการมีหนี้เยอะก็อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องภาระดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็ความสามารถในการจ่ายคืนหนี้ โดยเฉพาะถ้าเกิดกำไรไม่เป็นไปตามคาดการณ์ค่ะ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ คือแหล่งข้อมูลจากลงทุนแมนและคณะบัญชีบอกว่า DE เนี่ยมันติดลบได้ด้วยนะคะ
โอ้โห ติดลบเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ กรณีนี้จะเกิดเมื่อส่วนของผู้ถือหุ้นติดลบ ซึ่งมันแปลว่าหนี้สินรวมของบริษัทเนี่ยมันดันมากกว่าสินทรัพย์รวมทั้งหมดที่บริษัทมีซะอีก อันนี้คือเป็นสัญญาณอันตรายร้ายแรงมากเลยค่ะ บ่งบอกว่าบริษัทเสี่ยงล้มละลายสูงมากจริง ๆ ค่ะ
โหต้องระวังมากๆเลยนะครับเนี่ย ทีนี้คำถามยอดฮิตเลย แล้วค่า DE เท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าดี ข้อมูลจาก Liberator ก็บอกว่าจริง ๆ มันไม่มีค่าตายตัวเป๊ะๆนะครับ ถึงแม้ว่าเราอาจจะเคยได้ยินว่า เออ ไม่ควรเกิน 2 เท่าอะไรแบบนี้ แต่ก็ต้องดูปัจจัยอื่นเยอะมาก มีการเปรียบเทียบจากข้อมูลของคณะบัญชี ที่ผมว่าเห็นภาพดีมากเลย
ค่ะ เป็นยังไงคะ
เขาเปรียบเหมือนถามว่าคนเราควรแบกของหนักแค่ไหน นักเรียนบอก 5 โลก็หนักแล้ว แต่นักยกน้ำหนักแบก 100 โลอาจจะบอกสบายๆ ธุรกิจก็เหมือนกันเลยครับ ความสามารถในการแบกหนี้มันไม่เท่ากันเลย
ใช่เลยค่ะ เห็นภาพชัดเลย เพราะว่าธรรมชาติแต่ละอุตสาหกรรมมันต่างกันมาก แหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยทั้ง Liberator ลงทุนแมน คณะบัญชี ก็เน้นเรื่องนี้เหมือนกันหมดเลยค่ะ อย่างกลุ่มธนาคารเนี่ย DE อาจจะสูงมากๆ 5-10 เท่า หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะคะ เหตุผลหลักๆ ก็คือเงินฝากลูกค้าเนี่ยทางบัญชีเขาบันทึกเป็นหนี้สิน แต่เวลาเราจะดูความมั่นคงจริง ๆ ของธนาคาร อาจจะต้องไปดูตัวอื่นประกอบด้วย เช่น CAR ratio ที่วัดความแกร่งของเงินกองทุนโดยตรงค่ะ
อ๋อ ครับครับ
หรืออย่างกลุ่มพลังงาน สาธารณูปโภค หรืออสังหาริมทรัพย์พวกเนี้ยก็มักจะมี DE สูงเหมือนกัน เพราะต้องลงทุนโครงการใหญ่ ๆ ใช้เงินเยอะ แต่ข้อดีคือรายได้มักจะค่อนข้างสม่ำเสมอ หรือมีสินทรัพย์ค้ำประกัน เจ้าหนี้ก็เลยอาจจะกล้าให้กู้เยอะหน่อยค่ะ ถัดมาก็เป็นกลุ่มที่ DE อยู่ระดับกลางๆนะคะ อาจจะประมาณ 1-2.5 เท่า เช่น ค้าปลีก ที่ถึงแม้ต้องใช้เงินสต็อกของเยอะ ขยายสาขา แต่กระแสเงินสดมักจะดี อย่างกรณี CPALL ที่ข้อมูลพูดถึงเรื่องเจ้าหนี้การค้าสูง ซึ่งอาจจะเป็นหนี้ที่ดีก็ได้ค่ะ หรือโรงพยาบาลที่ลงทุนเครื่องมือแพง แต่รายได้ก็ค่อนข้างมั่นคง สุดท้ายคือกลุ่มที่ DE มักจะต่ำๆหน่อยค่ะ อาจจะน้อยกว่า 1 หรือ 1.5 เท่า เช่นกลุ่ม ICT หรือเทคโนโลยี ที่สินทรัพย์หลักๆ อาจจะเป็นคน เป็นซอฟต์แวร์ ไม่ใช่เครื่องจักรหนักๆ หรือกลุ่มอาหารและเครื่องดื่มที่ธุรกิจมักจะมีเงินสดดี ไม่ต้องกู้เยอะค่ะ
การเทียบกับอุตสาหกรรมเนี่ยสำคัญจริง ๆ ครับทำให้เห็นเลยว่า ค่าเดียวกัน แต่ความหมายอาจจะต่างกันไปในแต่ละธุรกิจ นอกจากนี้ข้อมูลจาก Liberators ยังชี้ให้ดูเรื่องวงจรชีวิตของบริษัทด้วยนะครับ เขาบอกว่าบริษัทช่วงกำลังโตหรือเพิ่งเริ่มเนี่ย DE อาจจะสูงหน่อยเพราะลงทุนหนัก อันนี้อาจจะยังพอเข้าใจได้
อืม ค่ะ
แต่ถ้าบริษัทที่ดูเหมือนจะอิ่มตัวแล้ว ไม่ได้โตหวือหวาแล้ว แต่ DE ยังสูงอยู่เรื่อยๆ อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่า เอ๊ะ บริษัทอาจจะมีปัญหาเรื่องบริหารหนี้หรือก่อหนี้เยอะเกินไปหรือเปล่า
ใช่ค่ะ การมี DE สูงนี่ก็เหมือนดาบสองคมจริงๆนะคะ แหล่งข้อมูล Liberator สรุปข้อดีข้อเสียไว้ได้ชัดเจนดีค่ะ ข้อดีก็คือการใช้เงินกู้หรือ leverage เนี่ยมันช่วยเพิ่มผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นหรือ ROE ได้ ถ้าบริษัทเอาเงินกู้ไปสร้างกำไรได้มากกว่าดอกเบี้ยนะคะ บางทีก็ช่วยลดต้นทุนเงินทุนโดยรวมได้ด้วย แล้วก็เป็นแหล่งเงินทุนสำคัญให้บริษัทเติบโตค่ะ แต่ข้อเสียก็ชัดเจนค่ะ คือความเสี่ยงทางการเงินสูงขึ้น ถ้าธุรกิจเกิดสะดุดกำไรลด อาจจะมีปัญหาจ่ายดอกเบี้ยหรือคืนเงินต้นได้ แล้วต้นทุนกู้ยืมครั้งต่อไปก็อาจจะแพงขึ้นด้วยนะคะ เพราะเจ้าหนี้มองว่าเสี่ยงขึ้น แล้วก็ความยืดหยุ่นทางการเงินก็จะลดลง เวลาเจอเรื่องไม่คาดฝันบริษัทหนี้เยอะอาจจะปรับตัวยากกว่าค่ะ
ฟังดูแล้ว DE นี่มีรายละเอียดให้ดูเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับนักลงทุนมือใหม่ ที่กำลังศึกษาข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เหล่านี้ ทาง Liberator เขาก็มีคำแนะนำเชิงปฏิบัติที่น่าสนใจครับ ข้อแรกเขาให้ดูค่า DE คร่าวๆก่อน อาจจะใช้เกณฑ์ง่ายๆ เช่น ต่ำกว่า 1 ค่อนข้างปลอดภัย 1-2 ก็ถือว่าปกติ แต่ต้องเทียบกับอุตสาหกรรมด้วยนะครับ ถ้ามากกว่า 3 อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ ยกเว้นบางกลุ่มธุรกิจอย่างที่เราคุยกันไป
ค่ะ
ข้อ 2 อันนี้สำคัญมาก คือให้ดูแนวโน้มครับ ค่า DE มันคงที่ลดลงหรือเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะถ้ามันเพิ่มขึ้นเร็วผิดปกติ เช่น ปีก่อน 1.5 ปีนี้โดดไป 3.0 อันนี้ต้องหาสาเหตุให้เจอว่าเกิดจากอะไร
ใช่ค่ะ ต้องดูว่ามันสมเหตุสมผลไหม
ข้อ 3 คือต้องดูตัวเลขอื่นประกอบเสมอครับ DE สูงอย่างเดียวอาจจะยังบอกไม่ได้ครบ ต้องดูว่ากำไรเป็นยังไง กระแสเงินสดเป็นบวกหรือติดลบ ธุรกิจกำลังโตหรือถดถอย มีคำเตือนที่น่าสนใจมากว่า ถ้าเจอหุ้น DE สูง แล้วเงินสดติดลบ แถมกำไรลดลงเรื่อยๆ แบบนี้คือสัญญาณอันตราย ควรเลี่ยงไว้ก่อน
อืม อันนี้น่ากลัวค่ะ
และข้อสุดท้ายย้ำเลยครับว่า อย่าใช้ DE ตัวเดียวตัดสินใจลงทุนเด็ดขาด ต้องดูภาพรวมทั้งหมดครับ เอาละครับ จากเรื่องความเสี่ยงทางการเงิน มาดูเรื่องการประเมินมูลค่ากันบ้าง กับตัวที่ 2 PBV ratio หรืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าทางบัญชี แหล่งข้อมูลทั้งจากลงทุนแมนและ IUX ก็อธิบายว่า มันคือเครื่องมือเทียบราคาหุ้นในตลาดณปัจจุบัน กับมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นของบริษัท
ค่ะ
เพื่อจะดูว่าราคาตอนนั้นแพงหรือถูก เมื่อเทียบกับมูลค่าทางบัญชีนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ ตัว PBV นี่มีองค์ประกอบ 2 ส่วนนะคะ คือ P คือ price อันนี้ก็คือราคาหุ้นในตลาดตอนนั้นเลยค่ะ ดูจากกระดานเทรดได้เลย ส่วน BV คือ book value per share หรือมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้น ตัวนี้คำนวณมาจากส่วนของผู้ถือหุ้น หรือ equity ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นะคะ เอาส่วนของผู้ถือหุ้นทั้งหมดตั้ง หารด้วยจำนวนหุ้นสามัญทั้งหมดของบริษัทค่ะ ก็จะได้เป็นมูลค่าตามบัญชีต่อหุ้น
อ๋อ คือส่วนของผู้ถือหุ้นต่อหุ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นการคำนวณก็ไม่ซับซ้อนตัวอย่างจากลงทุนแมน สมมติบริษัท A ราคาหุ้น 5 บาท มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นก็ 5 บาทพอดี PBV ก็เท่ากับ 5 หาร 5 ได้ 1 เท่า
ค่ะ
ซึ่งการตีความเบื้องต้นก็คือ ถ้า PBV เท่ากับ 1 ก็คือราคาตลาดเท่ากับมูลค่าตามบัญชี ถ้า PBV ต่ำกว่า 1 คือราคาตลาดต่ำกว่ามูลค่าตามบัญชี บางคนอาจจะมองว่าหุ้นถูกนะครับ มีส่วนลดจากมูลค่าบัญชี แต่ถ้า PBV สูงกว่า 1 ก็คือราคาตลาดสูงกว่ามูลค่าตามบัญชี อันนี้อาจจะมองว่าหุ้นแพงเมื่อเทียบกับบัญชี
แต่คำว่าถูกหรือแพงจาก PBV อย่างเดียวเนี่ย ก็มีข้อควรระวังเหมือนกันนะคะ แหล่งข้อมูลจากลงทุนแมนกับ IUX ให้ข้อสังเกตที่ดีไว้ค่ะ ข้อดีของ PBV คือตัว BV หรือมูลค่าทางบัญชีเนี่ย มันมักจะนิ่งกว่า ไม่ค่อยผันผวนเท่ากำไร หรือ EPS ใน PE นะคะทำให้ PBV มีประโยชน์มากเวลาบริษัทขาดทุน ซึ่ง PE จะติดลบใช้ไม่ได้ หรือช่วงที่กำไรผันผวนมากๆ จน PE มันแกว่งไปแกว่งมาดูไม่ออก PBV จะช่วยให้เราพอประเมินได้ค่ะ
อ๋อครับ
ว่าดีเสมอไปนะคะ อย่างที่ลงทุนแมนชี้ มันอาจจะสะท้อนว่าตลาดมองว่าบริษัทนี้อยู่ในอุตสาหกรรมที่ไม่โตแล้ว สินทรัพย์ที่มีอยู่มันสร้างผลตอบแทนได้ไม่ดี หรือมีปัญหาอะไรซ่อนอยู่ก็ได้ค่ะ
อืม ครับ
ในทางกลับกัน PBV สูงสูงก็ไม่ได้แปลว่าแพงเสมอไป โดยเฉพาะกับบริษัทที่มีสินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้ หรือ intangible assets ที่มีค่ามาก ๆ อย่างเช่น แบรนด์ที่แข็งแกร่งมาก ๆ หรือเทคโนโลยีเฉพาะตัว หรือแม้แต่ความสามารถของผู้บริหาร สิ่งเหล่านี้อาจจะไม่ได้ถูกบันทึกในมูลค่าทางบัญชี แต่ตลาดเห็นคุณค่า ก็เลยให้ราคาที่สูงกว่ามูลค่าตามบัญชีได้ค่ะ
น่าสนใจครับ แสดงว่าต้องดูให้ลึกกว่าแค่ตัวเลขสูงหรือต่ำ แล้วแบบนี้ PBV จะมีประโยชน์เป็นพิเศษ หรือเหมาะจะใช้กับธุรกิจประเภทไหนบ้างครับ
ข้อมูลจาก IUX และโดยเฉพาะ Finnomena ที่เจาะลึกเรื่องนี้ ชี้ว่า โดยทั่วไป PBV เหมาะกับธุรกิจที่มีสินทรัพย์เยอะๆ จับต้องได้เป็นหลักนะครับ เพราะมูลค่าทางบัญชีมันสะท้อนสินทรัพย์เหล่านี้ได้ค่อนข้างดี เช่น กลุ่มธนาคาร อสังหาริมทรัพย์ พลังงานอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มธนาคารนี่ Finnomena อธิบายไว้ละเอียดเลยค่ะ เขาบอกว่ากำไรธนาคารมันมักจะผันผวนตามเศรษฐกิจเป็นวัฏจักร ถ้าเราไปใช้ PE ตอนเศรษฐกิจแย่ๆ กำไรธนาคารจะต่ำมาก PE ก็เลยพุ่งสูงปรี๊ดอาจจะดูเหมือนหุ้นแพงทั้งที่จริง ๆ อาจจะเป็นจังหวะซื้อก็ได้
อ๋อ เข้าใจครับ
แต่ถ้าหันมาดู PBV เนี่ย มูลค่าทางบัญชีของธนาคารมันจะค่อนข้างนิ่งกว่า ไม่ผันผวนตามเศรษฐกิจเท่ากำไร การใช้ PBV กับหุ้นธนาคารก็เลยอาจจะน่าเชื่อถือกว่าในบางช่วงเวลานะคะ
นอกจากนี้ Finnomena ยังพูดถึงแนวคิดเรื่อง mean reversion ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือความเชื่อที่ว่าค่าสถิติบางอย่างมันมักจะวิ่งกลับไปหาค่าเฉลี่ยในอดีต ซึ่งเชื่อกันว่า PBV ของหุ้นกลุ่มธนาคารมักจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ แหล่งข้อมูลเขายกตัวอย่างข้อมูลในอดีต 15 ปีของกลุ่มธนาคารไทย พบว่า PBV เฉลี่ยอยู่แถวๆ 1.54 เท่า แล้วก็มักจะวิ่งอยู่ในกรอบ 0.98 ถึง 2.13 เท่า ซึ่งณตอนที่บทความเขียนปี 60 PBV กลุ่มอยู่ที่ 1.20 ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยก็อาจจะเป็นสัญญาณให้พิจารณาได้ค่ะ มีอีกประเด็นที่เชื่อมกันและน่าสนใจมากจาก Finnomena นะคะ คือความสัมพันธ์ระหว่าง ROE กับ PBV ค่ะ เขาชี้ว่าโดยทั่วไปบริษัทที่ทำ ROE หรือผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้นได้สูงสม่ำเสมอเนี่ย ตลาดก็มักจะให้ค่า PBV ที่สูงกว่าค่าเฉลี่ย หรือสูงกว่าบริษัทที่ทำ ROE ได้ต่ำกว่า
อืม สมเหตุสมผลครับ
ใช่ค่ะ เพราะนักลงทุนก็ย่อมยินดีจ่ายแพงขึ้น P สูงขึ้นเทียบกับ BV เพื่อเป็นเจ้าของบริษัทที่เก่งในการสร้างกำไรจากเงินทุนของผู้ถือหุ้นได้มากกว่า อย่างตัวอย่าง CPALL ในอดีต ที่เคยมีช่วง ROE สูงมาก ๆ ตลาดก็เคยให้ PBV สูงถึง 10 เท่าเลยนะคะ
โห เยอะเหมือนกันนะครับ
มีประเด็นหนึ่งค่ะที่คิดว่าสำคัญมาก คือไม่ว่าเราจะดูข้อมูลจากแหล่งไหนก็ตามนะคะ ทุกแหล่งพูดเหมือนกันหมดเลยว่า ห้ามใช้ตัวเลขอัตราส่วนตัวใดตัวหนึ่งโดดๆ ในการตัดสินใจลงทุนเด็ดขาด
ครับ อันนี้ย้ำกันหลายรอบเลย
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น DE PBV PE ROE ก็ตาม การมองแยกส่วนมันอันตราย เราต้องพยายามทำความเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดของบริษัท โดยดูบริบทอุตสาหกรรม แนวโน้มการเติบโต ปัจจัยเชิงคุณภาพ แล้วก็ใช้อัตราส่วนหลาย ๆ ตัวประกอบกัน ถึงจะเห็นภาพที่ชัดเจนค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วนะครับสำหรับนักลงทุนมือใหม่ DE ratio ก็เป็นเครื่องมือที่ดีในการประเมินความเสี่ยงทางการเงิน การพึ่งพาหนี้สิน ส่วน PBV ratio ก็ช่วยดูมูลค่าหุ้นเบื้องต้น เทียบกับสินทรัพย์ตามบัญชี ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ ในการสแกนหุ้นเบื้องต้นเลยครับ
และหัวใจสำคัญที่อยากย้ำอีกครั้งก็คือ บริบทค่ะ ต้องไม่ลืมเทียบกับค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมเดียวกัน ดูแนวโน้มย้อนหลังหลาย ๆ ปี ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร และสำคัญที่สุดคือใช้ร่วมกับข้อมูลอื่น ๆ เสมอ ทั้งอัตราส่วนอื่นอย่าง ROE PE หรือข้อมูลเชิงคุณภาพเกี่ยวกับธุรกิจนั้น ๆ ด้วยค่ะ ซึ่งแหล่งข้อมูลอย่าง Liberators ก็มีเครื่องมือช่วยดูค่าเหล่านี้ และมีคลังความรู้ให้ศึกษาเพิ่มเติมได้สะดวกค่ะ
วันนี้เราก็ได้เจาะลึก DE ratio และ PBV ratio กันพอสมควรเลยนะครับ โดยอ้างอิงจากข้อมูลดีๆ ในแหล่งต่างๆ ที่เรามี หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังเริ่มต้นเส้นทางการลงทุนนะครับ
ก่อนจากกันมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดต่อกันดูนะคะ นอกเหนือจากตัวเลข DE กับ PBV ที่เราเห็นในงบการเงินแล้ว ถ้าเราลองมองงบดุลเป็นเหมือนเรื่องเล่า งบดุลนั้นกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับความทะเยอทะยานในการเติบโต และการบริหารจัดการความเสี่ยงของบริษัทนั้นๆ บ้างคะ แล้วช่องว่างระหว่างราคาที่ตลาดให้กับมูลค่าตามบัญชี มันสะท้อนความคาดหวังหรือความกังวลอะไรเกี่ยวกับอนาคตของบริษัทนั้นบ้าง การลองคิดคำถามเหล่านี้ อาจจะช่วยให้เรามองเห็นภาพที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกว่าแค่ตัวเลขด้วยได้ค่ะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามการเจาะลึกของเราในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ